ถ้าพูดถึงเกมซัมบี้เนี่ยยุคเก่าๆเนี่ยคุณจะนึกถึงเกมซัมบี้อะไรมากที่สุดครับผม แต่เกมซัมบี้ที่ผมนึกถึงเนี่ยมีชื่อเกมว่า The Last Stand ครับ
อยู่ๆใจมันคิดถึงเกมนี้ขึ้นมา แล้วก็ลองกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง นำเสนอในรูปแบบของซัมบี้ยุคเก่ามาก ไอตัวบน มาดูรอบนี้สิว่าเราจะสามารถเล่นได้โดยที่ ผ่านได้ถึงวันที่ยี่สิบหรือไม่ เพราะถ้าเป็นสมัยเด็กผมจำได้ว่าเกมนี้ผมเล่นไม่ถึงวันที่ยี่สิบ เราต้องมาบริหารอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเราซ่อมกำแพงก็จะใช้ห้าใช่ไหม ถ้า search อาวุธก็น่าจะใช้ประมาณสัก สี่แล้วกัน แล้วก็ค้นหาเซอร์ survival แล้วก็ซ่อมสี่อ่ะ แบ่งกันไปอย่างละสี่ ก็คิดว่าจะเจอบ้าง แต่ไม่เจอปืนว่ะ แต่ซ่อมกำแพงได้ ไม่เจอปืนสักกระบอก อย่างน้อยขอให้ได้ sniper มาก็โอเคละ รู้สึกไอ้ปืนนี้จะยิงยากเหลือเกินนะเนี่ย แอบยิงยากมาก อือหือ มันไม่เข้าหัวเลยอ่ะ มันเข้าหัวแค่นี้นิดหน่อยเอง แล้วพอแม่งยืนออกันเราก็ยิงไม่โดนหัว เฮ้ย ยืนออ ยืนออยิงไม่โดนหัวจริงๆนะเนี่ย โอ้โห งานเข้าแล้ว เอ้ย โดนตอดเยอะมาก โอ้แม่งโคตรยากเลยว่ะ ก็เข้าใจได้แหละ สมัยเมื่อก่อนนี่เรายังเล่นรู้สึกว่ามันยากเลย รู้สึกว่าพอมาเล่นตอนนี้มันก็ยังยากอยู่นะเนี่ย แป๊บเดียวบาราเขตโดนตีไปถึงเหลือสามสิบเจ็ดแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะ อ่า ได้มาหนึ่งอ่ะ ได้ปืนลูกโม่มาหนึ่ง เป็นอาวุธ backup แล้วกัน ได้ลูกโม่มาหนึ่ง ก็น่าจะดีดีขึ้นหน่อยอ่ะ เออ แต่เป็นไม่ได้นี่อยากได้ sniper มากกว่า มันสะใจ โอเค อืม โห ยิงระยะไกลไม่ได้เลย อืม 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 ยิงระยะไกลไม่ได้เลย อืม เรียบร้อย อืม โห มันไม่เข้า มันไม่นัดเดียวตายเลยนะ ยากในหลายความหมาย อืม เอาไปกิน อืม ยากในหลายความหมาย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ เฮ้ย จะยิงตัวนี้ เนี่ยเนี่ย มันยิงไม่ค่อยจะโดนเลย อืม อืม ยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ไอ้ตัวนี้ ลบ ลบ โอเค บาลาเขตเหลือสามสิบเอ็ด โอ้ย โดนตีไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงดีวะ เราต้องซ่อมเยอะกว่าปกติแล้วล่ะ มาสักหกอะ หารไปอย่างละหก หาเซอร์หนึ่ง ได้เซอร์สองคนว่ะ โอเค ได้เซอร์สอง ถ้าเป็นเซอร์มาช่วยยิงหน่อยก็จะดีเหมือนกันครับ เพราะว่าเซอร์นี่จำเป็นมากเลย ได้เซอร์มาคนหนึ่ง อ๋อ ได้มาคนหนึ่งนี่หว่า โอเค นี่ นี่ นี่ไง อืม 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 เรียบร้อย นี่ไง เออ ยิงโคตรยากเลยอืออือ นี่ไง มันไม่เข้าหัวนัดเดียวตายนัดตายสิ มันเข้าหัวนัดเดียวไม่ตายด้วยนะซอมบี้เกมนี้แม่งร้ายเอาเรื่องอือ แต่ตัวแม่งเอาเถื่อนเอาเถื่อนเอาอือ แล้วยิงหัวไปยิงตัวข้างหลังได้ยังไงก่อนฮัลโหล นี่ไงล่วงล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วย้ายมันตีโอเค ไม่น่าไหวเลยนะเนี่ยโดนบาริเคดโดนตีไปเยอะเกิน search อาวุธแล้วก็ซ่อมกำแพงครับอย่างละหก search อาวุธไม่มีอะไรเลย search เสียเปล่ามากตายแล้วไม่มีอาวุธเลยสักชิ้นนี่เป็นคืนที่เท่าไหร่เนี่ยคืนที่ห้า ไม่มีอาวุธสักชิ้นเลยอ่ะจะทำยังไงดี เฮ้ยหมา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 อย่าให้มันเข้าใกล้ หมาอันตรายมาก เฮ้ยโอเค โอเค นี่ไงโอ้โอ้โอเคสวย เออ โอเค เอออย่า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 อืมอืมอืม โหคืนที่ห้าแล้วเว้ยจะไหวไหมวะเนี่ย เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วยิงหัวอือ ยิงตัวด้านบนก่อนอืมอืมอืม ยิงตัวด้านบนต้องยิงตามลำดับยิงยิงจากด้านล่างไม่ได้ ต้องยิงตามลำดับโอ้ยตายแล้ว โดนตีซ่อมอย่างนี้เรื่อยๆโอ้โหกว่าจะได้นี่ ตายอาวุธใหม่สักหนึ่งอาวุธใหม่สักหนึ่งชิ้นอ่าโอเค เป็นปืนกลมือ เอาปืนสั้นออกใช้ปืนกลมือใช้ปืนลูกโม่อ่ะมา รอบนี้น่าจะดีขึ้นหน่อย อืมอืมเติมกระสุน เข้าหัวไหมโอเคเฮ้ยลบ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  โอเคได้อยู่ เออโอเคยังดียังดีที่มีปืนกล ยิงหัวไป มีการยิงแอบงงมากเลยเนี่ยอืม ยิงหัวไว้กัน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 ไว้ ดันเข้ามาแล้วดันเข้ามาแล้ว กันไว้กันไว้กันไว้ แต่มันตีกำแพงได้เยอะ ต้องไล่ลำดับจากด้านบน โอเคได้อยู่ โอเค กันได้เรื่อยๆก็ยังดีที่มันกันได้ อ่าซ่อมหกซ่อมหกเสิร์ชอาวุธหกไป ไหนสิ ช็อตกัน มาแล้ว ของของที่ระยะประชิดได้แล้ว ช็อตกันต้องยิงระยะใกล้ๆจริงๆอ่ะมันต้องเผาขนมากเลย นี่ไงเผาขน โอเคได้ ยิงระยะไกล มา นี่แหละ นี่นี่ไงโอ้ โอ้ เฮ้ยบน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกกำแพงแตกก็ละ ไม่น่าทันจริงๆ ไม่น่าทันจริงๆโอ้ย เฮ้ยกำแพงแตกแล้ว มาดูซิว่าเราจะรอดไหม เอาว่ะจะเช้าแล้วว่ะ จะเช้าแล้วว่ะ เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนรอดเว้ยเฮ้ย กำแพงพังแล้วก็ยังสู้ได้อยู่สุดยอดเลยกูทำได้ไงวะ โอ้กำแพงมันพังแล้วครับเมื่อกี้นี้เรียบร้อยมันไซด์เข้ามาในมันไซด์เข้ามาใน barricade เราแล้วอะ ไม่มีปืนเรียบร้อยกูเอาอีกแล้ว ปวดหัวเลยไม่มีปืน ไม่มีปืน ไม่มีปืนก็ตอรอตายเลย มัน search ปืนไม่ค่อยจะเจอเลยฮะอยากได้ sniper ยิง sniper ตัวเดียวแม่งขี่ game โคตรง่ายอื้อไป โอเค ไอตัวนี้โดนก่อนโอเคไอตัววิ่งเอ้ยมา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  เดี๋ยว นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน จะรอดไหมวะเนี่ย มี barricade อยู่แค่สามสิบแล้วผีอีกเป็นห่าเลยโอ้ไม่ไม่ โอ้ยตัวเด็กเลย เรียบร้อย แม่งโคตรยากเลยจะถึงวันที่ยี่สิบได้เมื่อไหร่ก่อนฮัลโหล อ่ะ มา รอบนี้เราลองซ่อมกำแพงตรงนี้ ได้ผู้รอดชีวิตมานะตอนนี้สองคนแล้วโอเค ก็จะมีตัวช่วยยิงได้เยอะขึ้นอ่ะโอเคไป เอ๊ะ ข้าพเจ้าลืมเปลี่ยนปืนงานเข้าแล้ว ไอ้ยาไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ รู้สึกลูกซองมันไม่สะใจเลยอืมรู้สึกลูกซองไม่สะใจเลยโอเคเราได้ปืนมาแล้ว อ่ะไปเปลี่ยนปืนเรียบร้อย มานี่ นี่มานี่มานี่มานี่โอเคได้อยู่ จะมีตัวช่วยยิงโอเค ได้เซอร์มาสองคนเราต้องปรับเซอร์รอบนี้ ยิงตัวอ้วนก่อนตัวอ้วนแม่งถึก เอ เอเข้าหัวอยู่ โอเคได้อยู่ แต่จะไม่ได้อยู่ก็ตรงนี้แหละ ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วโอ้ยโดนแดกอีกแล้วกู รอบนี้เปลี่ยนเป็นลูกโม่แล้วอืม ไม่ไหวอะปืนกลไม่ไหวอืมถึงจะใส่กระสุนน้อยช้าหน่อยแต่ก็เอา มันดีกว่าอืม มันปราบผีดีกว่า ต้องลูกโม่จริงๆ โอ้โหเข้าหัวสะใจเน้นๆอืมแต่ก็ยังยิงยิงหัวนัดเดียวไม่ตายอยู่ดีนี่ไงเข้าหัวจริงๆ โอ้ติดคริติคอลนี่ ตัวบนตัวบน อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมหมาตายเรียบร้อยอืม บนบนเยอะบนเยอะมากอ่ะบนเยอะมาก บนบนบนก่อนเลย กลับจากบนก่อน เฮ้ยคืนที่แปดจะรอดแล้วว่ะเฮ้ย ได้ครับเรียบร้อยครับรอดด้วยเอาเรื่องมาแล้วงานนี้กู มันต้องใช้ลูกโม่จริงๆว่ะถึงจะเอาอยู่เลยฮะ อ่ะโอเค เสิร์ชปืนว่ามาเจอไหม ไม่เจอว่ะไม่มีปืนไม่เจอปืน ไม่เจอปืนทำไมทำไม ทำไมไม่เจอนี่ อยากได้ sniper ไวๆเว้ย sniper ขอแค่กระบอกเดียวตอบโจทย์ทุกการเคลื่อนไหวของกู มันตอบโจทย์เดี๋ยวก็รู้ว่าตอบโจทย์ยังไงอืมวันที่เก้าแล้ววันที่เก้าแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันที่เก้าแล้ว ต้องรอดนี่ไงลูกโม่เอ้ยลูกโม่มันดีนะเนี่ย นี่ไง ไปตายด้วยนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยรอดไหม รอดว่ะ เฮ้ยวันที่เก้ารอดเว้ยโอ้ยวันที่เก้าเข้าวันที่เก้ารอดแล้ว แจ๋ว เข้าวันที่เก้าแล้วรอดขอเสิร์ชปืนหน่อยเฮ้ย sniper กระบอกเดียวไม่มี ไม่มี sniper น่าเสียดายที่มันไม่มี sniper ถ้ามี sniper นี่จบเลย ไงนี่ไงหมาหมา ไง นี่ไงโอเค โอ้โอ้ นี่ไงเข้าหัวจริงๆ นี่นี่เข้าหัวสองนัด เออว่ะลูกโม่แม่งดีกว่าจริงดีกว่าปืนกลเยอะ อืม ปืนกลมือไม่ค่อยดีเลย แม่งออกันไปชิบหายเล่นยากอืม เรียบร้อย มีโอกาสโดนนัดเดียวตายได้ไว้ผี แต่ต้องขึ้นอยู่กับการ การติดคลิกจริงๆ ปืนลูกโม่เนี่ย โอเค ก็ยังรอดตัวไป เข้าสู่วันที่เท่าไหร่นี่นะวันที่สิบแล้วใช่ไหม ขอ sniper ขอ sniper เลย ขอ sniper ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว sniper กูไม่มีแล้ว อยากได้อะ เมื่อไหร่จะได้สักที อืม นี่ไง โอเค ได้อยู่ ลูกโม่อันเดียวก็ตอบโจทย์ได้แล้วว่ะ มา อืม มา นี่ไง เข้าหัวจังๆ นี่ รอดว่ะ รอด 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 นี่ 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 อืม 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 โห ต้องไล่ลำดับอีกแล้ว จะรอดไหมวะเนี่ย เก้าละ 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 เฮ้ย ไม่จริง วันที่สิบเอ็ด โอ้โห เรียบร้อย โดนแดกซีรอยเลยครับ โดนควักไส้กระจุยกระจายเลย ขออีกนิดนึง มา ไอตัว ไอตัวนี่ก่อนวิ่งก่อนเลย รู้สึกหมากับ รู้สึกว่าหมากับไอ้นี่จะน่ากลัวเป็นพิเศษเลยเว้ย หมากับ runner เนี่ย อือ เอายิงตัวล่าง ยิงตัวล่างโดนตัวขาเฉยเลย อืม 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 อึ๊บ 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 ได้ไหมเนี่ย อืม ผีเกมนี้ทำไมมันดุจังวะ เฮ้ย ไม่รอดครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห ผีเกมนี้แม่งดุเกินหาดุเกินไป ดุ ดุแบบดุเกินไป ต้องใช้ ต้องใช้ลูกซองมาเป็น backup ด้วยแหละ ลูกซองหมดเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละ เตรียมตัวให้เลย นี่ไงเข้าหัว นี่ไง ยิงไอตัวเดินไวก่อนดีกว่า รู้สึกไอตัวเดินไวแม่งแม่งจะเดินมาถึงตรงนี้โคตรไวเลย นี่ไง นี่ไง Backup มาเป็น backup หน่อย ลูกซองลูกซองเหมือนจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โหเหมือนจะได้เรื่องแต่ไม่ได้เรื่องเลยโอ้ยกูตายอีกแล้ว ตายโคตรบ่อยเลยกูโดนแดกยาวเลยเฮ้ย ไม่มีทางรอดเลยหรือยังไงวะเนี่ย มาอีกรอบนึง เฮ้ยพอใช้ปืนกลแล้วรอดว่ะ ใช้ปืนกลแล้วรอดได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ปรับเป็นหกนี่ปืนใหม่ อะไรอ่ะ chainsaw เอ้ยได้ chainsaw มาเลื่อยยนต์เฮ้ยเลื่อยยนต์ก็ดีดิ มันเข้าใกล้เมื่อไหร่คือปาดแม่งเลยแต่ตัวได้เลยจัดมา มาเลย มาเลยนี่เลยเข้าใกล้เมื่อไหร่ก็ปาดทีตัวนี่แหละของโกงอีกหนึ่งชิ้น นี่ไง เข้าใกล้เมื่อไหร่ก็คือปาดแม่งนี่ไง นี่ไงเข้าใกล้เมื่อไหร่ก็โดนอ่ะเอาดิโดนโดนโดนหมด นี่ไงโดน อืม นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห นี่ไงโอ้โหแจ๋วเลย สตาร์ทเลยมา นี่ไงโอ้โหอย่างนี้ดีแจ๋วเลยเฮ้ยนี่เลย นี่เลยเป็นไงล่ะ <laughs> มาแล้ว เลื่อยยนต์มาแล้ว อืมเป็นไงล่ะมึงตายเป็นแถบ มาดิมาดิ นี่ดินี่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 มามามา นี่ตายเป็นแถบ ร้อยกูได้ sniper มาก่อนเถอะ เดี๋ยวจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้เป็นไงล่ะเอาเรื่องจัด บอกแล้วได้ของได้ sniper หรือไม่เอ้ยเลื่อยยนต์ก็ลืมไปว่ามี game นี้มีเลื่อยยนต์อยู่นี่หว่าลืมไปได้ยังไง แต่อย่างน้อยก็ได้มาเว้ย เป็นตัวของที่แบบสามารถใช้พลิกเกมได้เลยแจ๋วอะ แล้วก็ได้ของพลิกเกมมาแล้วหนึ่งชิ้น เนี่ยแหละเป็นเลื่อยยนต์ตอบโจทย์ทรงเลย นั่นแหละสวย เออเฮ้ยนั่นแหละตอนเลยลูกพี่โอ้ยมามาให้หมดนี่ไง มีเลื่อยยนต์เว้ยนี่เลยอือหือ ต้องตายตามตายซากกันเยอะอย่างเงี้ยอืม นี่ไง นี่ไงเอาเข้าหัว นี่ไง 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 นี่ไงเป็นไงล่ะ โอ้โห เก็บเรียบ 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 อ่า มา search อาวุธ ขอ sniper รอบนี้ขอ sniper เลย อะไรอ่ะ เป็นลูกซอง อ๋อ เป็นลูกซองไอ้นี่ครับ เป็นลูกซองแบบแบบแบบนี้เนาะ แบบบาเรลเขาเรียกว่าอะไรลูกซองแบบ สองนัดอ่ะ เออเขาเรียกว่าลูกซองสองนัดแบบมือเดียว มันก็แจ๋วอยู่นะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย อืม นี่ นี่ เอ้ย เฮ้ยกระบอกนี้ก็ได้ ตอบโจทย์ด้วย นี่ไงหืมแหก แหก นี่ นี่ไง โอ้โหแหก แหก อือหือ มันแรงกว่าลูกซองมือได้ยังไงวะ นี่ นี่ไงโอ้ย เออเออโอ้โห นี่ นี่ หือยิงโคตรเฟี้ยวเลย อืม <laughs> ท่ายิงโคตรเฟี้ยวเลย อืมอืม นี่โป๊ะ โป๊ะโป๊ะอือหือ อืมขอสองนัดนี่แหละ ตอบโจทย์เลยเออ อืมอืมเป็นไงล่ะ โดน ทีละตัว ทีละตัว นี่ไง ตำรวจเหรอ อืมอืมเรียบร้อย โอ้เข้าให้ เฮ้ย ขอ sniper ได้ไหมรอบเนี้ย ไหนๆก็ลูกซองมาแล้วอ่ะ เอา sniper สักหน่อยดีกว่าไหม ผมอยากได้ sniper นะ เพราะ sniper เป็นตัวของที่โกงที่สุดในเกมนี้แล้วมั้ง แต่ยังไม่ได้ sniper มาเลยอ่ะ น่าเสียดายจัง รอไปก่อนแล้วกันถ้างั้น โอ้โอ้นั่นแหละสวย โอ้นั่นแหละเติม โอ้โอ้อื้อหือยิงไกลโคตรเลยวะ อู้ลูกซองอะไรวะยิงไกลจังเลย นี่ นี่ไง โอ้โห เนี่ยแหละ ลูกซองของจริงต้องอย่างนี้ นี่ โอ้ย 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 อืม อันนี้แหละก็ตอบโจทย์ อืม อืม เรียบร้อย โอ้ย มันยิงถึงด้านล่างเลย อืม อืม โอ้ยแม่งตายเป็นกลุ่มเลย ดีกว่าลูกซองกระบอกนั้นอีกเลย ตอบเติมไวด้วย เป็นลูกซองเติมไวด้วย นี่ไง โอ้โอ้อื้อหือยืนออกันเถอะ ยืนออกันเลย ยืนเรียงเรือเรียงมาเลย อืมอืมมาเลย ยืนเรียงมาเลย ยืนเรียงมา อืมอืมยืนเรียงมา ยืนเรียงมา เข้าหัว อืมโอ้โหมันแรงจริงว่ะ อืมอืม อืมอืมตอบโจทย์เลย อืมเรียบร้อย ตายหมดว่ะ เฮ้ย ลูกซองมึงโกงกว่าลูกซองกระบอกที่แล้วอีกนะเนี่ย โกงกว่ารอบที่แล้วอีกอะ ไอ้ลูกซองกระบอกนี้นี่โกงกว่าเยอะเลยเนี่ย Hunter Rifle มาแล้วเนี่ยอะไรที่ต้องการเลย มาแล้ว ใช้เป็นของพกไปเลย นั่นแหละ อ่าฮะมาแล้วนี่ไง นี่ไง ขอแค่อันเดียวเท่านั้น นี่ Hunter อะไรพวก นี่ไง โอ้ โอ้มันยิงทะลุหมด นี่ไง ผมชอบกระบอกนี้เพราะว่ามันยิงทะลุได้ ยิงทะลุได้ นี่ไง นี่ไง โอ้ โอ้เข้าหัวนัดเดียวจอดเลย ยิงขาทะลุเลย อืม อือยิงโดนตัวหลังด้วย อืมยิงโดนตัวหลังด้วย อืมเสย อืมล่วงล่วงทีละตัว นี่ไง อะไร อะไร นี่ไง ขอแค่กระบอกนี้แหละ ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ โคตร โอ พี กระสุนยิงได้เรื่อยๆ อืมเข้าหัว โอ้ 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 ความแม่นยำร้อยแปด อืม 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 อือ อือล่วงหมดอ่ะ บอกเลย sniper กระบอกนี้ทำแม่งรวดหมดอ่ะ อืม เรียบร้อย หงาย โคตรขี้โกงเลยวะ ได้ตัวนี้มาแล้วโคตรขี้โกงเลย เดี๋ยวก่อนนะ เราจะ search ผู้รอดชีวิต แล้วก็ซ่อม barricade สักหน่อยแค่สองพอ แล้วก็ search ปืนก่อนเผื่อว่าจะมีอาวุธดีๆใช้ โอเค อันนี้ Survival เราครบแล้ว มีลูก เราก็ไม่สนใจอยู่ดีนะ ต่อให้มี เอ็ม สี่ หรือ อาร์ เอ เค เนี่ย เราไม่อยากได้ เราจะเอาอันนี้ นี่ไง อันเนี้ยแหละ กูไปได้ยันท้ายเกมวันที่ยี่สิบอ่ะ เอาดิ อืม อืม sniper กู้ชีวิต อืม เอือก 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 อืม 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 sniper กู้ชีวิตแบบ อืม วันที่ยี่สิบแล้ว อือ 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 นี่ขอแค่กระบอกเดียว กูไปได้ยันท้ายเกมเลยอ่ะ อืม กระบอกเดียว กระบอกเดียวเท่านั้น sniper มันโกงจริง นี่ไง ยิงทะลุสองตัว โอ้โห ช็อตเดียว โอ้ยยิงขาขาด <laughs> ยิงขาขาดเลย sniper กู นี่ไง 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 โอ้โหยิงทะลุตัวบนด้วย โดนตัวบนด้วย เอาเรื่องไหมล่ะ นี่ไงอ่ะ นี่ไงอ่ะ โอ้ไอ้นี่ โอ้วิ่งมาทำไม วิ่งมาก็เสยดิ นี่ไง วู้ฮู้ วิ่งมาวิ่งมาก็เสย โอเค ต่อไปก็หา search หาเซอร์ อันนี้ต้องแค่สองพอนะ ตรงนี้ search สี่ เผื่อว่าจะเจอลูซี่ ลูซี่ ไม่อยากได้อะลูซี่ไม่เอา ไม่เอาแล้วลูซี่ ผมจะเอาสิ่งนี้อันเดียวเลย นี่เลยลูซี่ไม่เอาแล้ว นี่เลย อือหือ มีเซอร์เยอะเลยเว้ย อืม ช่วยเยอะ ช่วยเยอะ เออ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนี่แหละสวย อือหือ อืม อืม อือ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ นี่เลย เออ เออ โอ้ อือ อือ โอ้ เฮ้ยเลียงเลียงมาเลยนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยเลียงมาเลยเลียงมาเลยโอ้ยเข้าหัวเข้าหัวล้มลงไปเลยนี่ไงไม่ได้ตี barricade กูหรอกอืมหมดสิทธิ์ไปนานแล้วหมดสิทธิ์ตี barricade ไปนานแล้วไม่มีทางตีได้แน่นอนอือหือ ยาวครับเรียบร้อย ยังไงล่ะจะถึงวันที่ยี่สิบแล้วด้วยเอาเรื่องจัด <laughs> เอาเรื่องจัด ไหนดูซิ search อาวุธ อ่าเราจะเอาอะไรดีครับก็คือผมคิดว่าอยากจะได้เป็น sur นะแต่ว่าผมก็อยากดูปืนนะเอ้ยแต่ไม่เอาปืนแล้วพอแล้วผมมี sniper กระบอกเดียวผมสบายใจแล้วว่ะผมพูดจริง ผมมี sniper กระบอกเดียว เอ เค กับ เอ็ม สี่ ผมก็ไม่ต้องการแล้วล่ะ มีตัวนี้ตัวเดียวนี่ไง นี่ไงมีแนวหลังช่วยยิงด้วยนี่ไง โอ้ โอ้ ไอตัวนี้เกาะนะยิงขาอืมนั่นแหละยิงขาโอ้ขาขาด ทำอะไรวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมนัดเดียวจอดอะ damage มันแรงเกินเออเออสะใจจริงวะ <laughs> มันสะใจจริงๆนะเนี่ย sniper กระบอกเดียวแม่งกู้เกมไปตลอดทั้งเกม ปืนอื่นไม่ต้องการแล้วเอาแค่นี้นี่เลยโอ้โห อี นี่ไงทะลุสองขาขาดไป นี่ไง นี่ไงโอ้ นี่เลย นี่เลย โอ้ขาขาดเออนั่นแหละสวย ไอ้นี่โดนไอ้นี่โดน เออ อะไรอะไรวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม วิ่งมาไหมอ่ะวิ่งมาไหม วิ่งมาไหมอืมวิ่งมาไหมวิ่งมาทำไมนี่ไงวิ่งเหรอวิ่งนักเหรอขาขา ยิงขามันไปก่อนไอ้นี่ยิงขามันเออ ไอ้ทหารเนี่ยยิงขามันก่อนโอเค มา โอเคอันนี้เราไม่ต้องแล้วอันนี้เราแค่เหมือนเราต้องรักษาผู้รอดชีวิต ให้ยิงตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เสิร์ชปืนไป ไหนดูซิได้อะไรมาไม่มีแล้ว เราถึงด่านสุดท้ายเราแล้ว ด่านสุดท้ายของเราไปเลย วันที่ยี่สิบ คืนที่ยี่สิบ ก็ไม่หนักหนาสาหัสแล้วปืนก็มีคนก็พร้อมอืมคนก็พร้อมมากอืม survivor กูเต็มเลยกูมี sur เพียบเลยตอนเนี้ย sur กูมาเต็มอ่ะอืม นี่ไง sur ช่วยยิงได้เยอะพอ sur เยอะแม่งช่วยยิงได้เยอะมีสองสามคนแม่งเหมือนไม่ช่วยอะไรเลย พอมีเยอะขึ้นแล้วแม่งโหดอื้อนั่นแหละอื้อ โอ้เข้าหัวให้นี่ อื้อ มี sniper แล้วมันสบายจริงๆนะเนี่ยมันสบายมาก แต่มันมาตอนท้ายเกมหน่อยๆโอ้แต่ขอมีกระบอกนี้กระบอกเดียวอะอยู่ได้ยันวันที่ยี่สิบ อยู่ได้อีกสี่วันวะนี่ไง นี่ไง ล่วงมาให้หมดดินี่ไง เออ ล่วงไปให้หมดดิ ไอ้นี่วิ่งทำไมนี่ไง นี่ไงนี่ไงยิงทะลุด้วยนี่ไงขาขาดเลยมึง <laughs> ขาขาดเลยตัวหลัง นี่ไงโอ้ นี่ไงเตรียมตัวขาขาดนี่ขาขาดมึงอืมจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเช้าแล้ว อีกนิดนึงนิดนึง ทหาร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 มาทหารมาทหารมาเหรอทหารมาเหรอโอ้ยอีแม่งล่วงเป็นล่วงเป็นตับอื้อล่วงเป็นโดมิโนเลยมึง ล่วงเลยตาย ล่วงเป็นโดมิโนเลยมึงมาแล้วครับผม เอามารับเราแล้วไป ได้เวลาจบเกมแล้ว พอมี sniper ก็บอกเดียวแล้วแม่งง่ายเลยขอแค่ตัวนี้ตัวเดียวแค่นั้นแหละที่เหลือแม่งโคตรยากเลย ไม่ไหวจริงๆไปถ้ารอบหน้าเดี๋ยวไปต่อกันที่ภาคที่สอง